สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ AB Camping วันนี้เราอยู่ที่หาด อี โอ ดี ที่ อู่ตะเภา วันนี้เราจะมารีวิว ตัวเต็นท์ ตัวใหม่เป็นยี่ห้อ Onetigris รุ่น Outback นะ ตัวนี้สเปคก็จะ บอกว่าได้สองคน ต้องมาดูครับว่ามันจะ ใหญ่แค่ไหน มาดูกันครับมีให้อะไรมาบ้าง มีเสา เสาสี่สี่ชุดนะเสาสี่ชุดเป็นเสาอลูมิเนียม ความยาวความยาวไม่แน่ใจ นะนี่เสา เสาสี่สี่ชุดนะ แล้วก็มี อะไรอีกอะ สมอน่าจะลงสมอเชือกนะ โอเค สมอ ก็เป็นเชือก เชือกลัง แล้วมีมีอะไรไหม น่าจะไม่มีแล้วอันนี้ก็เต็นท์ เรามาดู ดู ตัวเสา เสาอลูมิเนียมสวยครับ ตัวนี้น่าจะเป็น เสาของด้านหน้า เสาด้านหน้านะ สวยสวยสวย ต้องลองต้องลอง ใครอยากตำเชิญครับ ของน่าจะดีเลยล่ะ
อะไรไม่ได้ยิน เดี๋ยวมาดูวิธีการกาง
ทีนี้ ให้มาสี่เสา สี่เสาสวยๆเสาอลูมิเนียมสวยๆตีแบนของ Onetigris นะ สีดำสวยๆเลยครับ เดี๋ยวเก็บก่อน มาดูวิธีการกางกัน เชือกนะครับ เชือกลังก็จะให้มาหก หกเส้นหกเส้น แล้วก็ตัวสมอ สมอสีสันฉูดตามากเลย ในสเปคสเปคบอกว่าให้มาสิบสองตัว ให้มาสิบสองตัว ตอนนี้เราแกะออกมามีสิบสี่ตัวนะครับไม่รู้ว่า ตัวไหน มีแถมหรือเปล่าหรือว่าให้เพิ่มจากรุ่นก่อนๆหรือเปล่า โอเคครับสมอ สรุปก็คือได้สิบสี่ตัว มาดูกันว่า วิธีการกางกันครับผม ออกสมออของตีนเต็นท์สี่มุมก่อนนะครับ ผมต่อสมอที่เป็นตีนเต็นท์ตัวสีดำก่อนนะครับ ทั้งสี่ตัวสี่มุม เสาทั้งหมดจะให้มาสี่ตัว อ่าเราใช้ไปสองตัวตัวกลางแล้ว แล้วก็ตัวข้างหน้าจะให้ ให้สอง ตัวเนี้ยก็ สอดใส่ให้เป็นตาไก่ ตาไก่ตัวนี้จะเป็นทองเหลืองนะ เป็นทองเหลืองเลยสวย ของดี เดี๋ยว มาดูกันต่อว่าจะเป็น ท่าไหน มือใหม่สำหรับ Onetigris นะ สำหรับ Onetigris อ่า Outback เปล่าจำชื่อรุ่นไม่ได้ <laughs> นะก็กางแล้วก็ประมาณนี้ ส่วนสมอของมันเนี่ยถ้า อ่ามาเจอทรายอย่างเงี้ยผมว่ามันเล็กไปนะแล้วก็ ตอนนี้ผมใส่ของ ของอีกอันหนึ่งอยู่ที่มันยาวกว่า ในส่วนของถ้าตัวนี้ใช้ในดินปกติน่าจะ โอเคแหละผมว่าแต่ตรงใช้กับงานทรายมันสั้นไป โอเค เสา ก็จะให้มาเฉพาะตัวที่เป็นเทอร์เรสด้านหน้าในส่วนตัวด้านหลังเนี่ยก็ ใครอยากเปิดทั้งสามทั้งสองด้านนะก็ต้องเอาเสาเพิ่ม เสาที่เป็นของ เสาทั่วไปเล็กๆนะ ส่วน ด้านนี้กับด้านด้านข้างก็เปิดได้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูว่า ตัวนี้มันเปิดสามารถเปิดได้ทั้งสี่ด้าน เดี๋ยวเราจะ เปิดให้ดูว่ามันสามารถที่จะกางได้แบบไหนบ้างสำหรับ Onetigris ตัวนี้ครับ สำหรับของ Onetigris ยี่ห้อนี้ตัวตัวรุ่นนี้สามารถที่จะเปิดได้สี่ สี่ด้านนะ มันก็สามารถที่จะเลือก กาง ได้หลายแบบจะเปิดข้างหนึ่งสองข้างสามข้างสี่ข้าง อยู่ที่คนชอบ อาจจะเปิดหน้า หรือจะเปิดเป็น เหมือนเต็นท์ลูกเสือ เปิดสองฝั่งโชว์หล่อๆเลยครับ มาดูพื้นที่ข้างใน อพอกางออกแล้วก็ ถือว่าใช้ได้อยู่โอเค สำหรับสองคนเนาะ ก็ไม่ถือว่าเล็ก ภายในก็จะประมาณนี้ ถามว่ากว้างไหมก็สองคนนอนผมว่าก็ ก็ได้นะโอเค ถือว่าใช้ได้อยู่ พื้น พื้นกับตัวเต็นท์เป็น เป็นผ้าเดียวกัน ผมว่ามันค่อนข้างที่บาง บางโอกาสรั่ว ก็มีก็ต้องหาอะไรที่ ช่วย ช่วยลองลองก่อนก่อนที่จะกาง แต่โดยรวมผมว่าก็โอเคแต่ถ้า พูดถึงว่าถ้าเป็นพวก ผ้าที่เป็นคัตตอนหรือเป็นผ้า ไนคอนไนลอนหรือเป็นผ้าแคนวาส มันจะ สวย ดูดีมีราคามากเลย แต่สำหรับตัวนี้ผมก็ก็ ถือว่าโอเคแล้ว โอเคครับ